สวัสดีครับวันนี้มาพัฒนาสวนกันต่อนะครับ กับกิจกรรมการพัฒนาสวนวิถีเกษตรนะครับ รอบนี้ก็มาให้น้ำอีกครั้งนึงนะครับ ก็วนเวียนมาให้น้ำเรื่อยๆครับณแปลงนะครับ แปลง สวนลำไยกับแปลงกล้วยนะครับ ก็ให้น้ำมาวันนี้เป็นวันที่3นะครับให้น้ำเวียนมาให้ถึงต้นกล้วยนะครับ เมื่อวานก็ช่วงเย็นๆก็เอาขมิ้นมาลงปลูกนะครับ ปลูกแซมไว้ในพื้นที่นะครับ เนื่องจากว่า ตอนนี้หญ้าก็เริ่มกลับมายาวอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวก็จะได้เริ่มตัดอีกครั้ง เพราะว่าผ่านมาประมาณสัก 7-8 วันแล้วครับที่หญ้า ตัดหญ้าไปนะครับเขาก็ งอกไว้ครับ หลังจากที่ ให้น้ำสปริงเกอร์ไปนะครับ มันก็จะงอกไวหน่อยหญ้า เมื่อวานก็ปลูกขมิ้นไป 12 กอนะครับ 12 หลุม เพื่อว่าให้มัน งอกไว้เอาไว้ขายนะครับ กับ ปูเลยดำนะครับ ปูเลยดำของภาคเหนือนะครับ เอาไว้ขูดหน่อขาย ปูเลยดำก็จะนิยมเอามาแกงครับ แกงใส่ปลาแห้งบ้าง แกงใส่ ต่างๆ แล้วแต่จะชอบนะครับ มันก็จะมีกลิ่นหอมหน่อย หอมแบบสมุนไพรนะครับนี่ก็ปลูกได้อีก 12 กอเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นเงาเล็กๆ เอามา ฝังไว้ใต้ดิน เดี๋ยวมันก็จะงอกมาครับ พวกนี้มัน เป็นพืชที่ทนหน่อย ทนต่อสภาพอากาศนะครับ เนื่องจากว่า มันเป็น ไม้หัวนะครับ ก็เป็นสมุนไพรพื้นบ้านด้วยครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็หายากแล้วครับสำหรับ ปูเลยดำนะครับ เนื่องจากว่า ไม่นิยมปลูกกัน แล้วก็การกินก็ จะเฉพาะคนที่เคยกินเขาก็จะ ชอบบางคนไม่รู้จักก็มีครับ สำหรับปูเลยดำนะครับ ปลูกไปแล้วเช่นกัน นะครับ ก็มาเลยมาอัปเดตก่อน ครับ พอมันติดดีก็จะมาถ่ายทำเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็มีอีกที่จะทำการแยกกอกันก็คือสาคูนะครับ ต้นสาคู หัวสาคูแบบพื้นบ้านนะครับ นี่ก็ถ้าแยกก็ เอาไปแยกได้หลายกออยู่เหมือนกันครับ เนื่องจากว่าที่ได้มาก็ไม่ได้มาประมาณ 2-3 เง่าเท่านั้นครับ พอมาปลูกมันก็เอาทิ้งไว้มันก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ ก็เป็นพุ่มเล็กๆนะครับ อันนี้ก็คือต้นสาคูครับ ก็นิยมเอามาทำเอามาต้ม จิ้มกับ พวก น้ำตาลนะครับ เกลือบ้างแล้วแต่ความชอบบางคนก็อาจจะ ต้ม แช่เย็นไว้เฉยๆก็ได้ครับ เอามาแกะกิน นะครับ แต่มันจะติดเหงือกนะครับ ก็ เหมาะสำหรับคนที่ชอบ แต่ผมก็อนุรักษ์ไว้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาไปแยก ไว้เป็นกอกอนะครับ ก็ กอละ 1-2 ต้น เดี๋ยวผ่านไปมันก็จะเจริญเติบโตไวครับพวกนี้ยิ่งได้น้ำดีก็ยิ่งนี้ครับก็เลยจะเอาแซม รอบๆด้านข้างของ ที่โซนที่เป็นแถวทางเดินนะครับมันก็จะมีอีกซีกหนึ่งก็คือตรงจุดโน้นครับเอาไว้เป็นแถวทางเดิน วันนี้ก็เลยมาอัปเดตความก้าวหน้าในการพัฒนาสวนค่อยๆพัฒนาไปครับ หญ้าก็ตัดทันบ้างไม่ทันบ้าง ก็ค่อยทำไป เย็นนี้ก็เลยปล่อยไก่ไปด้วยครับ เนื่องจากช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับแต่ว่าฝนมันทิ้งช่วงอีกแล้ว ค่ำๆมาก็มืดแต่ว่าไม่ตก ครับ ก็ จำเป็นจะต้องให้น้ำไปเรื่อยๆนะครับก็จะยังมีภาระงานก็คือให้น้ำอยู่ นี่ก็เป็น มะละกอที่เราปลูกแซมไว้นะครับ บางต้นก็ เจริญเติบโตดีบางต้นก็อาจจะ เจริญเติบโตช้าหน่อย เป็นฮอลแลนด์นะครับก็อาจจะกลายไปบ้าง อันนี้ต้นนี้ไม่มีธงนะครับธงมาหายน่าจะกลายไปแล้ว ก็ ดินโซนนี้มันจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับก็เลยจะทำการฟื้นฟูหลังจากนี้เพราะว่าขี้ไก่เริ่มเยอะละก็จะเอามา ใส่ ปูนต้นให้เขาไว้นะครับอันนี้ก็เป็น ฮอลแลนด์อีกเช่นกันได้ฟื้นมาแล้วตอนแรกเหลืองครับเอาขี้ไก่ใส่ไปก็ดีขึ้นมาแล้วครับ แต่ต้นนี้ก็ ยังเหลืองอยู่เหมือนเดิม ตอนแรกก็ไม่เหลืองมากนะครับแต่ พอมันรากมันหยั่งเข้าไปใต้ดินแล้วน่าจะ ดินแถวนี้มันน่าจะเกิด ต้องเอาไปตรวจดินก่อนครับสภาพดินมันน่าจะมีปัญหา เนื่องจากว่าปลูกไปมันชอบเหลืองครับต้นไม้ ต่างๆน่าจะไม่ค่อย งามสักเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นมะละกอที่ปลูกแซมไว้เรียงตาม ขอบแดนนะครับ ก็ปลูกไปเรื่อยๆก็จะมีหญ้าแซมบ้าง ที่จะมาทำเป็นกำแพงแนวรั้วก็คือนะครับเล็บคุด เดี๋ยวก็จะชำเล็บคุดเพิ่มเติมนะครับ เนื่องจากว่า รอบที่ผ่านมานั่นมันเป็นช่วง ฤดูร้อนแล้วผมเอามาชำปรากฏว่า กิ่งชำมันก็เน่า แห้งตายไปบ้างนะครับ ส่วนที่ขุดรากมาบางส่วนก็รอดบ้างไม่รอดบ้าง ก็มีอยู่ 2-3 สายพันธุ์ครับที่เอามาปลูกนะเล็บคุด ก็จะเป็นเล็บคุดธรรมดา เล็บคุดแบบใบควักหรือว่าเล็บคุดลังกานะครับ แล้วก็เล็บคุดแบบใบหนาหน่อยใบกว้างขึ้นมาอีกหน่อย อันนี้เป็นเล็บคุด แบบใบควักนะครับ ส่วนอันนั้นเป็นอีกพันหนึ่ง ก็ค่อยๆขยายพันธุ์ไปทีละเล็กทีละน้อยค่อยๆบำรุงเข้าไปครับ ก็จะปลูกเป็นแนวนะครับเป็นแนวรั้วไป ทำไปทีละเล็กทีละน้อย เนื่องจากมันปลูกไม่ค่อยติด เดี๋ยวก็เลยจะทำการเอาดินใส่ถุงเพาะชำแล้วก็เอาไปชำก่อนแล้วค่อยเอามาปลูกทีหลังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้คลิปหน้าก็เจอกันใหม่ครับผมบอยกฤษกรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ